สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมรีวิวการสั่งร้านซูชิโมรินะคะ เป็นเซตบุฟเฟ่พรีเมียม ราคา หกเก้าเก้า บาทนะคะ หรือรวมแวตแล้ว เจ็ดร้อยสี่สิบแปด บาทเนี่ยนะคะ ยังไม่รวมค่าจัดส่งนะคะ แต่มีโปรโมชั่นซื้อครบ หนึ่งพัน บาทนะคะ ก็จะส่งฟรีในรัศมี ห้า กิโลเมตรนะคะ อาหารก็จะเป็นอย่างที่เห็นนะ อร่อยอร่อยมาก ถือว่าเป็น เอ่อ เซต Delivery บุฟเฟ่ที่สุดคุ้มมากๆเลยนะคะ
แต่ก็ไม่สามารถหาทางออกได้นะคะ ผู้เชี่ยวชาญมองว่าอิสราเอลยังคงใช้
ราคานี้นะคะ สามารถเลือกเมนูได้ถึง เก้า เมนูนะคะ ปริมาณอิ่มจุกแทบจะแบ่งกินได้ สอง คนเลย แล้วก็ เอ่อ คุณภาพปลาดิบของเขาก็สดอร่อยเหมือนกินที่ร้านเลยค่ะ ส่วนเมนูสุดท้ายอันนี้จะเป็นที่เราสั่งเพิ่มมาจากเซตนะคะ เพราะว่าจะได้ถึง หนึ่งพัน บาทแล้วก็จะได้ส่งฟรี ก็คือข้าวปั้นหน้าเนื้อวากิวอร่อยอร่อยมาก ก็ถ้าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมไปลองสั่งกันดูนะคะ